วันนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ คุณเห็นไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่เคยล้างผู้คน ไม่ว่าจะเป็นวันฝนตกแดดออกหรือหนาวเหน็บแค่ไหนก็ตามพิพิธภัณฑ์นี้แทบจะไม่มีการปิดเลย เป็นที่รวบรวมงานศิลปะชั้นเลิศ แล้วบางทีก็มีชิ้นเดียวในโลกจริง ๆ เขานำมาไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงบริเวณลานกว้างนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นพระราชวังลูฟร์นะคะ แต่หลังจากที่เขาย้ายวังไปเอ่อแวร์ซายน์นะคะ เขาก็เลยยกพระราชวังแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ยาวนานหลายร้อยปีทีเดียว แล้วก็มีการออกแบบนะคะว่า ฉันอยากจะสร้างจุดเด่นจุดสำคัญของพิพิธภัณฑ์ให้มันโดดเด่น จึงมีการแข่งขันขึ้นและในที่สุดนะคะ เขาก็ได้สัญลักษณ์พีระมิดกระจกนี่แหละค่ะ เป็นตัวเด่นสำคัญมาก ๆ เลย ที่ทำให้ใคร ๆ หลาย ๆ คนพอเห็นว่า ฉันถ่ายรูปตรงนี้นะ อ๋อ เธอไปลูฟร์มาเหรอ เธอไปฝรั่งเศสมาเหรอ เห็นไหมคะว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหรือสัญลักษณ์พีระมิดส่งผลหลาย ๆ ด้านจริง ๆ วันนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะคะว่าทำไมเวลาที่อาจารย์ให้เงินขวัญถุงพวกคุณไป หรือถ้าคุณได้เงินมาจากคนรวยให้คุณพับเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วนำไปไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือว่านำไปไว้ในมุมขุมทรัพย์ จะดึงดูดพลังงานที่ดีเหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แหละค่ะที่ไม่เคยล้างผู้คน และไม่เคยขาดแคลนการมาเยือนของคนจากทั่วโลก สัญลักษณ์สามเหลี่ยมโดดเด่นไฉไลมาก ๆ และที่สำคัญส่งผลกับชีวิตเราเพราะมันเป็นพลังงานที่ดึงดูดพลังงานดีๆ มาหาเรานะคะ ลองมูเตลูกับอาจารย์สักตั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ